วันนี้เวลา 17:51 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดราชโอรสารามราชวรวิหารเขตจอมทองในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้ทรงผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงยืนหน้าพระเก้าอี้ที่ประทับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่3ทรงกราบทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา จากนั้นทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์พินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบ3หนแล้วพินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน วัดราชโอรสารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่3แห่งบรมราชวงศ์จักรีเป็นวัดโบราณที่มีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์คือเป็นวัดราชที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเดิมชื่อว่าวัดจอมทองต่อมาพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดใหม่และได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระอารามหลวงแด่พระราชบิดารัชกาลที่2จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามวัดให้ใหม่ว่า วัดราชโอรสาอันหมายถึงพระราชโอรสคือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ศิลปะและสถาปัตยกรรมภายในวัดก่อสร้างศิลปะแบบจีนเช่นพระอุโบสถไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ วัดราชโอรสารามราชวรวิหารถือเป็นวัดแรกที่ทรงนำเอาศิลปะแบบจีนมาประยุกต์ให้เข้ากับวัดไทยที่ออกมางดงามปัจจุบันมีพระสงฆ์42 รูป สามเณร27 รูป มีพระมหาโพธิวงศาจารย์ทองดีสุรเตโชดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ในโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงพระอาราม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ถวายของที่ระลึกแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเขตบางกอกใหญ่ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธมิสราชโลกธาตุดิลก พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง วัดอรุณราชวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมเรียกว่าวัดมะกอก ภายหลังเปลี่ยนเป็นวัดมะกอกนอก เพราะมีวัดสร้างขึ้นใหม่ในตำบลเดียวกัน ต่อมาในปี 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีพระราชประสงค์จะย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรี จึงเสด็จกรีธาทัพล่องมาทางชลมารคถึงหน้าวัดเมื่อเวลารุ่งอรุณ จึงทรงเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดแจ้ง เพื่อเป็นพระราชอนุสรณ์และทรงสร้างพระราชวังใหม่ มีการขยายเขตพระราชฐาน เป็นเหตุให้วัดแจ้งตั้งอยู่กลางพระราชวัง จึงไม่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระสงฆ์จำพรรษา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระนครใหม่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดจนเสร็จ ทรงปั้นหุ่นพระพุทธรูปด้วยฝีพระหัตถ์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ และพระราชทานนามว่าวัดอรุณราชธาราม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดใหม่ทั้งหมด พร้อมทรงให้ก่อสร้างพระปรางตามแบบที่ทรงคิดขึ้น และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบูรณปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆในวัดเพิ่มเติม พร้อมทั้งเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมาประดิษฐานที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในพระอุโบสถ และพระราชทานนามว่าพระพุทธมิสราชโลกธาตุดิลก เมื่อทรงปฏิสังขรณ์เสร็จได้พระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชวราราม และในโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงพระอารามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารถวายของที่ระลึกแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระพุทธนฤมิตรพระพุทธรูปฉลองพระองค์รัชกาลที่สองและทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย